สวัสดีครับ สามพยาธิขึ้นสมอง รู้จักให้ดี ป้องกันได้ สวัสดีครับ รอบๆตัวเราเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่เรามองเห็นและไม่เห็น และมีสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งที่เมื่อเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราแล้ว อาจทำให้เราเสียชีวิตได้ นั่นก็คือโรคพยาธิขึ้นสมอง ที่มาของโรคพยาธิขึ้นสมอง จากสถิติกรมควบคุมโรคในประเทศไทย หรือแผนงานวิจัยด้านการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพ พบว่าในปัจจุบันพบว่าประชากรในประเทศไทยยังคงป่วยเป็นโรคหนอนพยาธิสูงขึ้น เนื่องจากในด้านอาหารการกินที่มักเป็นพืช ผัก และสัตว์ที่มีอยู่ตามแหล่งธรรมชาติท้องถิ่น ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังนิยมรับประทานอาหารดิบ ปิ้งย่าง หรือปรุงสุกๆดิบๆ เช่น ลาบ ก้อย ยำ หมก อื่นๆ อาหารดังกล่าวอาจเป็นสาเหตุสำคัญของการติดโรคและเกิดโรคจากพยาธิหลายชนิด ซึ่งมีระยะติดต่ออยู่ในเนื้อสัตว์ หรือปนเปื้อนมากับผักสดที่นำมาบริโภค ในประเทศไทยนั้น พยาธิจากอาหารที่เป็นสาเหตุสำคัญของโรคพยาธิขึ้นสมอง ที่ทำให้เกิดโรคสมองและเยื่อหุ้มสมองอักเสบจนถึงขั้นเสียชีวิต ที่พบบ่อยๆ มี สาม ชนิด ได้แก่ พยาธิหอยโข่ง พยาธิตัวจี๊ด และพยาธิตัวตืด ในตอนต่อไปเราจะพาไปรู้จักกับพยาธิที่สามารถทำให้คนเสียชีวิตได้ เนื่องจากการกินอาหารประเภทสุกๆดิบๆ และท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชม สาม พยาธิขึ้นสมอง รู้จักให้ดี ป้องกันได้ ผ่านทาง Facebook และ YouTube อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ